สวัสดีครับ ผมตั้ม บุนนาคครับ การเบรกนะครับ เบรกทั้งหมดมี สาม แบบนะครับ แบบที่ หนึ่ง คือ Engine Brake Engine Brake เกิดจากอะไรครับ เกิดจากการที่เรายกคันเร่ง จะมีแรงเฉื่อยจากเครื่องยนต์นะครับ เพื่อมาชะลอล้อหลังนะครับ ให้ความเร็วลดลง สอง การเบรกจากการ change เกียร์นะครับ การเปลี่ยนเกียร์ระหว่างจากเกียร์สูงลงมาเกียร์ต่ำนะครับ จะมี Engine Brake ค่อนข้างมากนะครับ เราจะต้องควบคุม Engine Brake ด้วยคลัตช์นะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นเบรกหลัง เบรกหลังใช้เพื่อการ balance รถนะครับ ไม่ได้มีไว้เพื่อการหยุดรถ เบรกหน้าใช้เพื่อการลดความเร็วนะครับ เบรกหน้าจะมีประสิทธิภาพในการหยุดรถที่สูงที่สุดนะครับ ในบรรดา สาม เบรกที่เราได้กล่าวถึง เมื่อเราใช้เบรกทั้ง สาม พร้อมกันนะครับ จะเกิดประสิทธิภาพสูงสุด เริ่มจากเมื่อเรายกคันเร่งนะครับ จะเกิด Engine Brake เมื่อเรา change เกียร์ จะเกิด Engine Brake ที่สูงขึ้นนะครับ ให้ใช้เบรกหลังและเบรกหน้าพร้อมกันในน้ำหนัก เจ็ดสิบ สามสิบ ในลักษณะรถที่ตั้งตรงนะครับ เมื่อถึงจุดเบรกให้เราเริ่มเบรก เริ่มจากน้ำหนักนะครับ ยี่สิบ หกสิบ แปดสิบ ร้อย แล้วค่อยๆคลายลง ร้อย แปดสิบ หกสิบ ยี่สิบ เพื่อที่จะเข้าโค้ง ส่วนเรื่องจุดเบรกและระยะเบรก เดี๋ยวเราจะพูดกันในตอนต่อไปนะครับ